โอเคนะครับ คันนี้จะเป็นฟอร์ซ่านะครับ ทางร้านเราได้ใส่กล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันล้มนะครับ ใส่กล่องด้วยนะครับ แล้วก็ ใส่ตัวกันล้มนะฮะจะใส่ล้อหลังสองล้อนะครับอลองโยกดูนะ นะฮะซ้อนซ้อนได้สบายเลยนะครับ ซ้อนท้ายได้สบายมาก ลองไปวนสักรอบ ส่วนกล่องนี้จะเป็นกล่องเหล็กนะครับ ก็มี ตัวล็อกนะครับ แล้วก็จะมีตัวล็อกกุญแจนะครับ ด้านหลังเราก็ติดไฟเพิ่ม เป็นไฟเลี้ยวและไฟหรี่ นะ